สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับจ่าตุ้ยคนชอบแมคโครครับ วันนี้พามาดู sumittomo ครับ เล่นดินแข็งครับวันนี้ข้างบนนี้ค่อนข้างที่จะแข็งครับ เป็นงานขุด แต่งขอบนะครับ ให้ดูภาพมุมกว้างนะครับ รถคันนี้นะครับก็รับจ้างทั่วไป นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขุดลอกนา นะครับ จกสะ เบิกป่าเคลียร์ลิ่งอะไรต่างๆนะครับ รับหมดนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ติดต่อผมไว้นะครับถ้าเผื่อว่าใครต้องการนะครับแถวอำเภอกระนวนนะครับรถคันนี้อยู่อำเภอกระนวนนะครับเจ้าของอยู่อำเภอกระนวนนะครับ แต่คนขับเนี่ย เป็นคนชลบุรีนะครับขับโดย น้าโหนก ผมเรียกว่าน้าแล้วกัน นะครับน้าโหนกนะครับหนุ่มชลบุรีหากินไกลครับ เท่าที่สอบถามดูบอกว่าเป็นรถหลานนะครับ รถคันนี้มาวิ่งร่วมกับ เสียเด่นนครสวรรค์นะครับมาวิ่งร่วมนะครับมารับงานต่ออีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือข้อมูลคร่าวๆข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ไม่ช้าไม่เร็วนะครับ เต็มอุ้มตลอด นะครับ ข้างล่างนะครับก็เป็นงาน เคลียร์ลิ่งนะครับ นะ มีเกรดเดอร์ด้วยนะครับอยู่ข้างล่าง ครับแล้วก็ตรงไกลๆนู้นมี รถบดนะครับ ส่วนไกลๆลิบๆนู้นนะครับเป็นของหจก.ถวิลเจริญทรัพย์นะครับที่ผมมาเคยมารีวิวงานเคลียร์ลิ่งข้างล่างนะครับ เมื่อสักครู่นะครับผมไปยืนคุยกับน้าโหนกนะครับก็ บอกว่ารับงานนะครับรับงานนะครับถ้าเป็นงานเอกชนงานส่วนตัวอะไรก็ รับเหมือนกันนะครับ อันนี้ยืนอยู่ข้างบนนะครับยืนอยู่ข้างบนค่อนข้างที่จะ ร้อนนะครับ แดดร้อนมากเลย อาจจะให้ดูมุมเดียวนะครับเดินไปไม่ได้ครับไม่มีทางเดินเลยนะครับก็คือได้มุมนี้มุมเดียวนะครับยังไงต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูนะครับมีแค่มุมเดียว นั่นแน่ โอ้สวิงเร็วเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เป็นดินลูกรังนะครับแถวๆนี้ดินลูกรัง นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าที่สอบถามเมื่อวานนะครับว่า จะใช้ทำอะไรนะครับ บอกว่าจะใช้เป็นบ่อเก็บน้ำมันนะครับ ใช้เป็นบ่อเก็บน้ำมัน เสียดายนะครับผมไม่ได้เอาแฟ้มเอกสารมาครับเพื่อนๆยังไงต้องขออภัยด้วยครับ แฟ้มเอกสารที่เป็นข้อมูลของรถนะพอดีอยู่ในรถอีกคันหนึ่งครับ ไม่ได้หยิบมาด้วยนะครับยังไงต้องขออภัยนะครับสำหรับ ข้อมูลของรถนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์อะไร นะครับ เป็น อะไรยังไงแท็ก ขนาดเท่าไหร่ยังไงนะครับ พอดีอยู่อีกคันหนึ่งอยู่รถอีกคันหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนสมาชิกมากๆเลยครับ ที่ไม่ได้ให้ข้อมูลของรถไปนะครับ ก็อยากจะให้นะครับแต่กลัวมันผิดพลาดแล้ว มันไม่ดีครับก็เลย ไม่พูดดีกว่า นะครับดูการทำงานอย่างเดียวนะครับคลิปนี้ดูการทำงานอย่างเดียว นะครับ โอ้ ไม่แน่ใจว่ามันมืดหรือเปล่าครับเพื่อนๆคือในโทรศัพท์ผมในกล้องผมเนี่ยมันมืดนะครับ ยังไงต้องขออภัยนะครับ โอ้โห เสียงขูดหินลูกรังนะครับ สถานเลยครับ แต่ฟันนี่ยังแหลมอยู่เลยครับฟันแหลมคม สวดทรงองค์เอวก็ยังสวยงามครับ บูทสลักยังไม่ดังเท่าไหร่นะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากเลยครับเพื่อนๆครับ ผมยืนอยู่ใกล้ๆยังแทบไม่ได้ยินเลยถือว่าเบามากเลย เอาขูดขูดลูกพี่ขูดโอ้ นะครับ เอา ขูดดีๆนะน้าโหนกนะขูดดีๆระวังฟันหลุดโขกดีๆไอ้ขูดดีๆ โอ้พี่น้องดูแดดครับ ดูแดดนะ แดดร้อนจัดเลยครับ แดดร้อนมากครับ อยู่แถวขอนแก่นนะครับ แดดร้อนมาก นะครับเดี๋ยว ถ้าเผื่อว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปผมแล้วนะครับอยากจะใช้บริการนะครับ เผอิญว่าผมลืมขอเบอร์โทรให้ด้วยแหละนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรผมไปนะครับ หรือไม่ก็ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ประสานให้นะครับ ในการทำงาน ลอก นาขุดบ่อตีป่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นงานชาวบ้านนะครับ ล้มกอไผ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือรับหมดนะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะประสานให้นะครับ โทรมาได้นะครับที่เบอร์โทร 0817222100 นะครับ เบอร์จ่าตุ้ยคนชอบแมคโครครับ ยังไงโทรเข้ามาได้นะครับ สอบถามได้ เดี๋ยวผมจะประสานให้นะครับ ถ้าใครอยากใช้บริการนะครับแถวๆอำเภอน้ำพองอำเภอกระนวนนะครับ อยู่ละแวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะประสานให้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปแล้วนะครับ มี คอมเมนต์ดีๆนะครับ หรือว่าอยากจะแนะนำอะไรนะครับ ก็แนะนำใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาอ่านแล้วก็ตอบกลับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ทุกการติดตามทุกการแชร์นะครับ ทุกการ กดถูกใจนะครับ มันจะทำให้ผมมีกำลังใจในการตากแดดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ยังไงคลิปนี้นะครับ ขอ พอก่อนนะครับ ไม่ไหวแดดร้อนมากนะครับ ขอไปหาน้ำดื่มก่อน นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ